อะจ๊ะ อะจ๊ะ มันเป็นยังไงล่ะคะ มันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังสิ มันเป็นยังไงเล่าให้แม่แม่ฟังสิคะ ฮะ มันเป็นยังไงอะคะ อืมทำไมอะไหนเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยว อืม ขี้โมติดใครเนี่ย ขี้โมติดใครเนี่ย เออ ขี้โมติดพ่อพ่อแน่เลย ใช่ไหมคะ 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 อืม โอ้ย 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 เชอร์เบตอารมณ์ดีใช่ไหมคะลูก เชอร์เบตอารมณ์ดีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ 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 <laughs>